โอเคนั่นถือว่าคุณก็เป็นผู้ร้ายในเรื่องนี้
ครับ
อ่ะคุณเป็นหลานคุณก็เป็นลูก
เสียอืมเป็นเสียเป็นเสีย
อ่าเป็นเสียเป็นเสียนะครับเรื่องนี้นะครับให้อะไรกับคนดูบ้างครับให้อะไรกับผู้ชมบ้าง
ให้ความสุขให้รอยยิ้มให้เสียงหัวเราะแน่นอน
อ่า ใช่
ที่สำคัญแน่นอนครับนั่นคือเสียงหัวเราะมาอันดับหนึ่งเลยแล้วก็
ก็คือ ล้อหนังอะการล้อหนังอะ
ใช่ครับ
หนังเขาดีอยู่แล้วแต่เราก็มาทำในมุมของตลก
ใช่เราเลี้ยงอยู่แล้วอะ
ครับ
นะครับต้องบอกว่าไอการล้อหนังเนี่ยบริษัทของเราเนี่ยนะฮะ RightComedy เนี่ย
ครับ
ของออนป้าเนี่ยทำมาเนิ่นนานมากๆแล้ว
อ่า ครับใช่
จนมาอยู่ในช่องทีวีต้องขอบคุณของเอ่อ True for You ด้วยนะครับ
True for You ด้วยนะครับ
ครับ
ช่องยี่สิบสี่ของเราด้วยนะ
ครับได้ให้เรามา
ที่ให้โอกาสพี่ๆน้องๆตลกได้ไปเล่นไปแสดงกัน
อ่าครับใช่เลย
ก็ได้สับเปลี่ยนเวียนเวียนเวียนมากันเรื่อยๆ
หมุนหมุนหมุนกันมาจริงๆเรื่องนี้ก็จะมีพี่จอร์จกับพี่เจเลด้วยนะ
อ่าหมุนหมุนกันมา อ่าใช่ใช่
อ่า
เล่นเป็นลูก
ใช่เป็นเป็นลูก
ถามพอดีว่า
น้อง
น้องเป็นลูกน้อง
พี่จอร์จกับพี่เจเรมาแสดงเป็นลูกน้องของ
เป็นลูกน้องของนนง
มีปัญหาไหมการเล่นมีปัญหาอะไรไหมฮะ
อ่า เฮ้ยไม่มีปัญหาก็มีปัญหาเรื่องไปทวงเงินนี่แหละ
อ๋อเป็นแก๊งทวงหนี้
เป็นแก๊งทวงหนี้เพราะว่าพี่จ้อยพี่เลี้ยงเขาเก่งอยู่แล้ว
อืม ครับ
โดยธรรมชาติเขาเก่งอยู่แล้ว
ครับ
อ๋อก็ถือว่าเป็นโหศิลปินเยอะเลยนะเรื่องนี้
ก็ตลกอ่ะมันยังไงมันก็เข้าขาอยู่แล้วถ้าเป็นตลก
ที่ ที่ไม่ได้มาก็อีกเยอะเลยนะ
ครับ
อ่าเปิ้ลบางบัวทองก็ไม่ได้มา
อืมมาแต่ว่า
มาเขาก็มาดูแลกองด้วยอะไรด้วย
มาดูแลกองเฉย
แล้วใครอีกอ่ะเอ่อโบก่อนบ่าย
อ่าเฮีย
โบ
พี่จอย
หมู
โบใช่พี่จอยใช่
ชวนชื่นพี่จอยชวนชื่น
อ่าเฮียหมูก็
เยอะไอ้แนนน่ะ
พี่นอย
ไม่ได้มา
นี่อาเกียง
อาเกียงเออ
โอ้
นะอาเกียง
โหเยอะมากเลย
เฮียหมูเอางี้ดีกว่าดูตัวอย่างไปเนี่ย
ครับ
ตัวอย่างนี่แหละบอกเลยว่าโอ้โห
เยอะเลย
มีมีใครบ้าง
นี่เปิดตัวหมดเลยนะแสดงเต็มไปหมด
มาแล้วพี่ตัวอย่าง
ครับผมที่แรกจะเอามาหมดเลยครับแต่ว่าทางบริษัทบอกไม่มีที่นั่ง
แล้วทำไมพี่ อ๋อ
มันก็เลยเอามาแค่นี้พอ
ไม่มีที่จ้าง